สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ เป็นนักดนตรีบำบัดประจำโรงพยาบาลคูนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่ากลุ่มคนไข้กลุ่มไหนบ้างนะครับ ที่สามารถได้รับประโยชน์จากบริการของดนตรีบำบัดครับผม ดนตรีบำบัดก็คือการนำดนตรีมาใช้ในด้านการแพทย์นะครับ มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น ทางด้านร่างกาย ทางด้านอารมณ์ ทางด้านการรับรู้ ทางด้านสังคม หรือแม้กระทั่งทางด้านจิตวิญญาณครับผม วิธีการที่นำมาใช้ในดนตรีบำบัดก็จะแบ่งเป็น สอง หมวดใหญ่ ๆ นะครับ คือ หนึ่ง Active Music Therapy คือเน้นให้ผู้ป่วยเข้าร่วมการทำกิจกรรมทางดนตรี เช่น เล่นเครื่องดนตรี ร้องเพลง แต่งเพลง หรือการด้นสดหรือ improvise นั่นเอง สอง Receptive Music Therapy คือเน้นให้ผู้ป่วยเป็นฝ่ายรับในกิจกรรมทางดนตรี เช่น ฟังดนตรี Music for Relaxation หรือการวิเคราะห์เพลง หรือว่าดนตรีเพื่อการเจริญสติครับผมสำหรับผู้ที่สามารถได้รับประโยชน์จากดนตรีบำบัดนะครับ ก็อาทิเช่น ผู้ป่วยสมองเสื่อม พาร์กินสัน สโตรก หรือผู้ป่วยได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง รวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีแต่มีปัญหาแยกตัวจากสังคม ซึมเศร้า วิตกกังวล ไบโพล่า หรือผู้ที่มีอาการโศกเศร้าหลังจากสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเช่นกันครับ หากใครมีคำถามหรือต้องการได้รับบริการทางดนตรีบำบัด สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ